ชุดสุดท้ายของปีละ
โอ้
อันนี้จะเป็นสีเหลืองลูติโน่
ค่ะ
pineapple แล้วก็อันนี้ blue cinnamon
อ่า
อันนี้ blue yellow side
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสีพวก pied blue มี green green euwing ครับ คู่ละหนึ่งพันบาทครับ
โอ้โหพี่ไอ้ หักคอพี่ไอ้อะครับ
ได้เอากลุ่มพวก rainbow ครับ สีหวาน สีเคลือบ ยังเชื่องเหมือนเด
โอิ
ม นี่
้
นี่เล่นได้ครับ นี่ครับ
โอ้ยดูฟันสิ
นี่ โชว์หน่อย โชว์ฟันหน่อย
โชว์ฟันหน่อยยิ้มหน่อย
อันนี้นี่เป็นลูกเขาอยู่นะครับ อายุประมาณหนึ่งเดือนสองเดือน
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะคลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านไอซ์มีนบุรีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกป้อน ringneck ครับ ชุดสุดท้ายของปีละ
โอ้
อันนี้จะเป็นสีเหลืองลูติโน่
ค่ะ
แล้วก็จะมีขาวลูติโน่
ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อ green red wing
อ่า
หัวเหลืองหางเหลือง
ค่ะ
นี่ครับ จะเป็นไซส์เริ่มหัดแทะได้
ค่ะ
แต่ว่ายังป้อนอยู่
วันนี้ก็ถือว่าเจอหลายตัวเหมือนกันนะ
ก็หมดแล้วครับ หมดล็อตนี้ก็น่าจะหมด
ค่ะ <laughs>
ไม่มีแล้ว
ค่ะเขาก็ให้มาตั้งแต่เดือนอะไรเนี่ยยาวมาจนถึงนี่ก็พฤ
พฤศจิครับ
พฤศจิมาถึงพฤษภาเหมือนกันเนาะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ลูกท้ายฤดู
ค่ะ
ก็ราคาก็สีเหลืองก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับ
ค่ะ
สีขาว ห้าพัน green red wing สี่พันห้าร้อย เหมือนกันครับ
ค่ะสีเขียวนี่ไม่ค่อยเจอเลยนะ
ก็ก็มีแต่ไม่ค่อยเยอะครับ
อ่า
ส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นสีขาวสีเหลืองกัน สีนี้ก็จะหาได้น้อย
ค่ะ เพราะอย่างปีที่แล้วนี่จะเห็นสีเขียวเยอะมากอ่ะแต่ปีนี้นี่จะเป็นสี่เหลืองเยอะเลยอ่ะกับขาว
อา สีเขียวอันนั้นเป็นสีเขียวลูกนกป่าครับ
อ่า
มันจะเป็นของนำเข้าเข้ามา
ค่ะ
ปีนี้มันมันร้อนครับ มันไม่มีคนขึ้นไปเก็บ
อ๋อต้องเป็นการเก็บจากป่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่เก็บจากป่าครับนำเข้าต่างประเทศครับ
ค่ะ
อ้วนๆเลยเนี่ย
ใช่
อ้วนเลย
<laughs> อยากจะกินเก่งนะเนี่ยขอกินตลอดค่ะ
เรื่องอื่นไม่รู้ เรื่องอ้วนเอาไว้ก่อนครับ
<laughs>
อันนี้เป็นไซส์สามเดือนครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังอยากจะให้เขาเชื่องอยู่เราก็เล่นกับเขา
อ๋อยังป้อนไหมเนี่ย
ไม่พอแล้วครับ กินอาหารเก่งหมดแล้ว
อ่า ค่ะ
อันนี้เป็นไซส์สามเดือน รอตรวจเพศอยู่
ค่ะ
อันนี้มีสีขาวแล้วก็มี grey red wing อยู่ตัวหนึ่ง
อ่าข้างในนั้นนะคะตรงเกเรสวิง
ใช่ จะเป็นหัวขาวหางขาว
ค่ะ
ออกออกเทาๆนิด
ใช่อมเทา
ค่ะ
นี่
ราคายังไงคะถ้าไซส์นี้
ก็ถ้าแบบนี้ก็ตัวละหกพันครับ ถ้าตรวจเพศเสร็จแล้วก็เจ็ดพันบาท
ค่ะ
เนี่ยเล่น ยังเล่นได้อยู่เลย
ยังเล่นได้อยู่นะ
ใช่ สามเดือนแล้ว
ค่ะ อ่า
ก็ยังเล่นอยู่
นี่ถ้าคนรับไปต่อนี่ก็ยังเล่นกับเขาได้เหมือนกันนะ
เล่นได้ก็เล่นได้แล้วก็สอนพูดได้เหมือนเดิมครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พวกนี้จะพูดได้
การสอนเขาพูดนี่ประมาณอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มได้คะเนี่ย
คือตอนนี้เราพูดกรอกหูไว้ได้เลยครับ
อ่า
แล้วพออายุมันเริ่มหกเดือนเจ็ดเดือนก็จะเริ่มพูด
ให้เขาชิน ค่ะ
พูดก็จะเหมือนเด็กหน่อยอ้อแออ้อแอหน่อย
อ่า ค่ะ อะไรก็ซนกัดแทะอย่างเดียว <laughs> ค่ะ
ใช่ ต้องเล่น อันนี้จะเป็นลูกป้อน green cheek ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเหลือแต่ pineapple แล้วก็อันนี้ blue cinnamon
อ่า
อันนี้ blue yellow side
ค่ะ
แล้วก็จะมี blue normal สองตัวครับ
โอ้ วันนี้ถือว่าได้เจอหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็น ของที่ตลาดต้องการมากที่สุด
ค่ะ
หายากแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนหาง่ายมากตอนนี้หายาก
บางครั้งก็ sun conure วันนี้ก็เป็นกลายจะเป็น green cheek จะมาหายาก
ใช่ green cheek จะเป็นสี blue สีสี blue สีเข้มอย่างเงี้ยครับจะเริ่มไม่ค่อยมีของเพราะว่าเขาขายพ่อแม่จะส่งออกไปหมด
ส่งออกกันด้วยเนาะ ค่ะ
รุ่นลูกก็จะเลยมีน้อย
อ๋อ แล้วราคาแต่ละสีเป็นไงคะวันนี้
ก็ถ้าเป็น pineapple ตอนนี้ผมขายหน้าร้านอยู่ตัวละหนึ่งพันบาทครับ
ค่ะ
แล้วก็ blue cinnamon เนี่ยพันห้า
ค่ะ
ถ้า blue สีเข้มเนี่ยตัวละสามพันครับ
โอ้ นี่ถือว่าราคาก็จะมีการปรับขึ้นมาเหมือนกันเนาะ
ดีดเลยครับดีดตามตลาดเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
พอเราถ้าเราขายไม่หมดตอนรุ่นเล็กเราป้อนไปถึงเป็นรุ่นโตเราก็สามารถส่งออกได้
อ๋อ ก็จะราคาสูงขึ้นไปอีกนะคะ
ก็ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ โห งี้ตอนนี้คนเลี้ยง sun กับเลี้ยง green cheek ก็ถือว่าได้ราคาดีเหมือนกันนะ
ก็ได้ประโยชน์ครับตอนนี้ครับ
ค่ะ
คือนก ก็ขึ้นเกือบทุกตัวครับแต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงจังหวะของบางสายพันธุ์
ค่ะ
อันไหนลูกค้าต้องการก็ราคาจะขยับถ้าไหนลูกค้าไม่ต้องการก็ราคาก็ดิ่งลง
ค่ะ แล้ววันนี้ sun มีไหมเนี่ย
ซันเพิ่งส่งไปเมื่อเช้าไปเวียดนามครับ
เอาเหรอ ส่งไปเยอะเหรอคะ เยอะไหม
ส่งไปตะกร้าหนึ่งครับ
โอ้
ยี่สิบตัวได้ไหม
ราคาประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ sun
ซันส่งเวียดนามสู่ตัวละสองพันห้าครับ
ค่ะ แล้วหน้าร้านขายยังไงอะคะ
ก็สองพันห้าครับ
สองพันห้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ ไซส์ขนาดไหนเนี่ย โตแล้วเหมือนกันนะ สองพันห้า
ไซส์ขนใบพายครับ
อ๋อ ใบพาย
ไซส์ประมาณนี้ครับ
ค่ะ โห นี่ก็คือส่งสองพันห้ากันแล้วเนาะ
ใช่ครับ มีเท่าไหร่เอาหมดครับ
ค่ะ หน้าร้านเลยไม่ค่อยเหลือเลยนะ
หน้าร้านก็เลยรอไปก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ยังยังมีจองกันอยู่ไหมตอนนี้
มีครับก็ลูกค้าทักไลน์มามาสั่งสั่งจองจองไว้ผมก็ของมาผมก็จัดส่งให้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ไม่ได้สั่งไม่ได้จองผมก็รอดูหน้าร้านอะไรเงี้ยก็จะช้าหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่จะส่งลูกค้าต่างประเทศมากกว่า
โอ้ย
อันนี้ลูกป้อนฟอร์พัด
หลงมาอยู่ตัวหนึ่งหรือไงเนี่ย ไม่เห็นนะเนี่ยตอนแรก
ใช่ครับ ลูกหลงครับ
ค่ะ ฟอร์พัดเท่าไหร่คะเนี่ย
ฟอร์พัดสามร้อยบาทครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสีพาย
โอ้ยเริ่มบินแล้วเนี่ย ค่ะ
Pied blue turquoise
แต่ลูกป้อนเลิฟเบิร์ดไม่มีเลยนะวันนี้
มีแต่ตัวยืนคอนครับ
อ่า แต่ไซส์นี้ไม่มีเลยนะ
ไม่มีครับ
ค่ะ โหตอนนี้นกบ้านเราก็ถือว่าขาดกันเหมือนกันเนาะ
ก็ขาดไปบางตัวครับ
ค่ะ
บางตัวก็เยอะ บางตัวก็น้อย
ค่ะ cockatiel อ่ะ มีมาวันนี้ลูกป้อน
cockatiel ก็ส่งไปเวียดนามเมื่อเช้าครับ
อ๋อส่งด้วยเหมือนกัน
หมดครับ
โอ้น้องปะ
ใช่ครับ ซนซนซน
<laughs> ชนกำลังบิน อ๋อ cockatiel ก็ส่งออกได้เหมือนกัน
ส่งครับ
ค่ะ
ก็ลูกค้าเวียดนามก็เหมือนบ้านเราเนี่ยซื้อไปขายครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นนกแก้ว cockatiel ครับ จะเป็นไซส์นกอายุใกล้พร้อมทำได้
ค่ะ
ก็จะมีสี lutino มี pied normal
ค่ะ
เป็นพวกกักมุกกัก pied อะไรแบบนี้ครับ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่
ค่ะ
ก็มีให้เลือกอยู่หลายกรงอยู่ครับ
ค่ะ ราคาเป็นไงบ้างคะตอนนี้ถ้าไซส์ขนาดนี้
ก็ผมขายหน้าร้านอยู่ตัวละหนึ่งพันครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสี lutino พวก pied normal อะไรพวกนี้ครับ ตัวละหนึ่งพัน
ค่ะ
ถ้าเป็นสีดำ สีดำ cinnamon สีดำ normal เนี่ยครับ ตัวละหกร้อยบาท
ค่ะ
อันนี้ก็ cockatiel เหมือนกัน เป็นพวก lutino เป็นพวก pied cinnamon อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ตัวละหนึ่งพันบาทเหมือนกันครับ
ตัวละหนึ่งพันเหมือนกันนะ
ครับ
บางตัวเหมือนเชื่องเนาะเข้าหาอยู่
ใช่กรงนี้เป็นนกวัยรุ่น
ค่ะ อ๋อจะไซส์เขาก็เลยจะเล็กกว่าด้วยไหมคะ
เล็กกว่าหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ ราคาเดียวกันไหม
ตัวละหนึ่งพันเหมือนกันครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ cockatiel เป็นสี albino ครับ ขาวตาแดง
ค่ะ
ขาวตาแดงก็ จะเป็นนกอายุประมาณเจ็ดแปดเดือน
<laughs> นิ่งเลยอ่ะ
ใช่
ค่ะ
มีหลายตัวเหมือนกันครับ
ค่ะ มีหลายตัว ถ้า
ตัวนี้จะเป็นไอ albino cinnamon ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นติดติดติดน้ำตาลหน่อยครับ
อ่า
คนนี้นกอายุประมาณเจ็ดแปดเดือนราคาก็อยู่ตัวละพันสองครับ
ราคายังไงพี่ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นแก้มแดงก็ตัวละหนึ่งพันบาท
ค่ะ ช่วงนี้เจอพาเทลไหมคะ
พาเทล
แก้มพาเทล
ไม่มีครับยังไม่มาครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม ไม่เจอนะ
ใช่ครับ
ค่ะ เมื่อก่อนยังพอเจอบ้างอะนะวันนี้ไม่เจอเลย
ใช่ เดี๋ยวแต่ช่วงครับ
ค่ะ หายากกว่าเหรอคะพาเทล
ไอ้แก้มพาเทลสวยๆมันหายากครับ
ค่ะ
สี cockatiel ครับ อันนี้จะเป็นสี normal แล้วก็เป็นพวก normal กักมุกอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
พวกนี้มีอันนี้กรงนี้ใส่ไว้สองคู่ผู้เมีย
ค่ะ
อันนี้ตัวละหกร้อยครับ
ตัวละหกร้อย
พร้อมผสมพันธุ์เลย
เป็นสองคู่เหรอคะ
ใช่สองคู่
จับไว้สีอะไรกับอะไรหรือว่ายังไงพี่
ข้างนี้ครับข้างล่างคู่หนึ่งข้างบนคู่หนึ่งมันแยกกันอยู่เลยเพราะว่าถ้าถ้าเป็นนกคู่กันมันจะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันจะเดิน
พยายามอยู่ด้วยกันเหรอ
หาด้วยกันใช่
อ่า อันนี้ก็คู่หนึ่ง
ใช่อันนี้คู่หนึ่ง
ค่ะ ถ้าเป็นคู่ลดไหมหรือว่า
ราคานี้แล้วครับ
ราคานี้
ราคานี้ถูกมากแล้วครับ
ตัวละหกร้อยยังมาแพงเหรอ
หาหาไม่ได้แล้วครับ
หาไม่ได้แล้วเนาะ
หาไม่ไม่มีแล้ว
ลูกป้อนก็แทบจะไม่มีเหลือกันแล้วตอนนี้
ไม่มีแล้วครับใช่ อันนี้เป็นนกแก้วฟอพัดครับนกแก้วจิ๋วฟอพัด
แป๊วจิ๋ว
อันนี้จะเป็นสีพวก dilute turquoise นะครับกรงนี้เป็นตัวผู้หมดเลย
ค่ะ อ๋อเพศผู้หมดเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆสวยๆเลย
ใช่ใช่ตัวใหญ่
อันนี้ อันนี้ตัวละสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบทุกสีเลยนะ
ใช่ครับ ใช่เฉพาะกรงนี้ครับสามร้อยห้าสิบแต่จริงๆอันสีนี้จะเป็นสีสูงนะครับ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าก็ขายราคานี้ครับ
ค่ะ
อืมจริงๆต้องขายหกร้อยเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ถึงนะหกร้อยเจ็ดร้อยปะ
ใช่ครับ อันนี้ก็ฟอร์พัดเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นสี เป็นพวกลูกหลุดพายมีตัวพายมีไดลูด แล้วก็มีตาแดง
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย กรงนี้กรงนี้มีตั้งแต่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบมีสามร้อยก็มีครับ
ค่ะ ตัวไหนอะสามร้อย
สามร้อยจะเป็นสีล่างสีเดียวครับสีโทนเดียวครับ
อ๋อตัวข้างล่างนั่นน่ะนะ ค่ะ
นะครับ ก็มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย ก็สามารถจับคู่ได้ถ้าลูกค้าต้องการเป็นคู่ก็เดี๋ยวเราจัดจับคู่ให้ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้วฟอพัดครับ
ค่ะ
กรงนี้ก็เป็นพวกกลุ่มของพวกตัวพาย พาย green pied blue ขายอยู่ตัวละสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่ครับ
ทุกสีในนี้นะพี่
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นสีพวกพายพวกนี้ครับตัวสามร้อยห้าสิบหมดเลย
ค่ะ โหมองกระจกใหญ่เลยอะ
มีให้เลือกเยอะเลยครับ
มีเยอะครับ
<laughs> ดูน้องเขามองกระจกสิคะเนี่ย
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะตัวผู้มันจะเยอะหน่อยตัวเมียมันน้อย
ค่ะ
อันนี้เลิฟเบิร์ดแบบมีขอบตาครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสีพวก pied blue มี green green euwing ครับ
สีสวยๆเลยครับ
ใช่ opaline หัวแดงๆหัวครอบแดงจัดๆ
ค่ะ
กรงนี้จะเป็นนกอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนขึ้นไปครับ
ค่ะ
ก็อันนี้กรงนี้ขายอยู่ตัวละห้าร้อยบาทครับ
ตัวละห้าร้อย
ใช่ อันนี้ก็เป็นระเบิดแบบมีขอบตาครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มของหัว opaline
ค่ะ
หัวครอบแดงเลยครอบแดงครอบส้ม
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย
อันนี้เต็มวัยได้ยังครับพี่
ใช่ครับนกใกล้จะผสมพันธุ์ได้แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้จะเราหน้าร้านขายอยู่ตัวสี่ร้อยบาทครับ ก็ลูกค้ามาจาก ทางช่องก็ได้คู่ละเจ็ดร้อยได้ครับ
ค่ะ ก็ลดเหลือเจ็ดร้อยได้นะคะ ถ้ารับเป็น
ได้ครับได้ครับ
มากเลย
คู่
อันนี้จะเป็นหัว opaline นะครับ มันไม่ใช่นกหน้าฟิชเชอร์
ค่ะ
แพงปกติตัวหนึ่งแพงใช่ไหมครับพี่
จริงๆก็สีนี้ก็ก็ห้าร้อยก็ขายได้ครับ
อื
ค่ะ
ม แต่นี่แต่นี่คู่ละเจ็ดร้อยเลยนะครับ
ห้าร้อยหกร้อยก็ขายได้ ใช่ครับ ให้คู่ละเจ็ดร้อยครับ อันนี้เลิฟเบิร์ดแบบไม่มีขอบตาครับ
ค่ะ
จะเป็นนก pied ม่วงคู่หนึ่ง แล้วก็จะเป็นนกของ pied ไอโน่
สวยมากเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้คู่กันสองคู่พอดีครับ
ค่ะ โห คู่ละเท่าไหร่เนี่ยค่ะ
อันนี้ขายอยู่ตัวละหกร้อยบาทครับ
ค่ะ คู่ละพันสอง
คู่ละพันสองแต่ถ้ามาทาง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 ช่องก็
พันเดียว
คู่ละหนึ่งพันบาทครับ
โอ้โห พี่ไอ้ หักคอพี่ไอ้อะครับ
ได้เอาไปได้ครับ
เอาไว้ได้นะครับรีบเลยนะครับ
สวยสวยมาก
มีครับ
ค่ะ
ของสวยๆก็แบ่งกันไปเลี้ยง แต่เวลาออกลูกก็อย่าอย่าลืมผมแล้วกัน
ค่ะ ให้มาส่งพี่ไอซ์ได้
ได้เอามาส่งได้ครับ
รับนะคะ รับ
รับครับ
รับตังอ่าทุกชนิดนะ นกโตนกเล็ก
ได้หมดครับ แต่ว่าก็ถ่ายรูปส่งไลน์เสนอมาก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะบางทีเราไม่เห็นรูปไม่เห็นราคาเราตีราคาไม่ได้
ค่ะ อ่า ก็มาคุยราคากันก่อนนะ
ใช่ครับ
มันสีละมุนมากเลยครับ
สวยมาก
สีมันหวานครับ
สีหวานครับ
เขาอายุเท่าไหร่นะ
อันนี้นกจะทำได้แล้วครับนกเจ็ดแปดเดือนแล้วครับ
อ๋อจะทำได้แล้ว ค่ะ
อันนี้นกฟินเจ็ดสีครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นนกโตผัดขนเต็มแล้ว ใกล้จะผสมพันธุ์ได้แล้ว มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะครับ วันนี้ไม่มีสีเหลือง
อ่าใช่มองอยู่เหมือนไม่เห็นสีเหลืองเลยอ่ะ
ใช่ สีเหลืองไม่มีลูกค้าต้องการมากเลยครับ
ค่ะ แล้วราคาเขายังไงกันบ้างคะตอนนี้
อันนี้สีเขียวตัวละสามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
ถ้าเอาเป็นคู่ได้หกร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ แล้วถ้าเหลืองล่ะคะ
สีเหลืองตอนนี้ถ้ามีของก็ขายตัวห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยครับ
แต่ก็ยังพอเข้ามาไหมคะเหลือง
ก็มีครับมีเข้าแต่ว่าลูกค้าต่างชาติสั่งจองไว้อยู่
ค่ะ
ก็หาของให้เขาอยู่ครับ หรือว่าใครมีอยากขายผมก็เอามาส่งได้นะครับ
ค่ะทางพี่ไอก็รับซื้อด้วยนะตั้งแต่ลูกป้อนยันนกโต
รับครับ ลูกป้อนนกโตนกหัดแทะนกเชื่องยืนคอนได้ทุกชนิดครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นกหงส์หยกฮอลแลนด์ครับ ก็จะเป็นนกอายุประมาณสี่ห้าเดือนขึ้นไป
อ่าได้ได้เดี๋ยวผมโทรทางนี้ครับ
มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ
มีให้เลือกเยอะนะครับ มีให้เลือก
มีประมาณเท่าไหร่เนี่ยหลายกรงมากเลยนะ
ก็น่าจะมาสักร้อยร้อยห้าสิบตัวได้ครับ
อ๋อประมาณร้อยขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มีสแปร์ไว้ครับ
ค่ะ
ตัวผู้จมูกสีม่วง ตัวเมียจมูกสีขาวนะครับ
ค่ะ
เลือกได้
มี มีกี่ไซส์อะคะวันนี้
มีนก มีตั้งแต่นกวัยรุ่นถึงนกโตเลยครับ
พี่ไอซ์ขายราคาเดียวกันเลยเหรอ
ถ้าเป็นสีธรรมดาตัวละหนึ่งร้อยบาทเท่ากันหมดเลยครับถ้าเป็นสีหวานตัวละสองร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
สีหวานก็จะเป็นพวกตัวเคลือบเหลืองตัวเรนโบว์อะไรเงี้ยครับ สีสดๆสีหวานๆตัวละสองร้อยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มพวกเรนโบว์ครับ สีหวาน สีเคลือบ เคลือบเหลืองหน้าเหลือง
สวย ค่ะ
สีม่วงเข้ม สีฟ้าเข้มเข้มเงี้ยครับ
ค่ะ
นี่เป็นนกโตหมดเลย
อ่า
อย่างเงี้ยตัวละสองร้อยบาทครับ
ถ้าเป็นสายหวานนะคะ
ใช่ครับ
สองร้อย
ใช่
ค่ะ
อ้วนๆ
อ้วนๆ แต่ถ้าเป็นฮอลแลนด์ธรรมดาก็
ฮอลแลนด์ธรรมดาสีธรรมดาสีพื้นเนี่ยตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อย ค่ะ
ถ้าเป็นสีหวานทางร้านขายตัวสองร้อยบาท
หงหยกก็มีเข้ามากันตลอดนะพี่
ช่วงนี้มีมาเยอะครับ
ค่ะ
มาเยอะ อันนี้เป็นหงส์หยกอังกฤษครับ ไซส์เลี้ยงเล่นธรรมดา
ค่ะ
ก็ก็ตัวใหญ่อยู่นะ แต่ก็ไม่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 ถึงกับใหญ่มาก
ค่ะ
ราคายังไงครับพี่
อันนี้เป็นนกโตครับพร้อมทำ อันนี้อยู่ตัวละสี่ร้อยบาทครับ
ค่ะ ตัวละสี่ร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เหลืออยู่สามตัวเอง
ค่ะ
<laughs> เหลือน้อยครับ แล้วก็มีซากุระ
ค่ะ
ซากุระมีอยู่ครับ มีเหลืออยู่สามตัว ดอกสวยๆเลย
อ่า ค่ะ ซากุระนะ
ใช่กำลังผัดขน
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวจะสวยกว่านี้อีกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วดอกจะสวยกว่านี้อีกไหม
ดอกก็จะใหญ่ขึ้นครับ บางทีดอกยังขึ้นไม่สมบูรณ์นะครับ
ค่ะ แล้วราคายังไงคะซากุระตอนนี้
ซากุระขายหน้าร้านอยู่ตัวละเจ็ดร้อยบาทครับ
ค่ะ
ก็พอมีให้ลูกค้าเลือกหน่อย
ยังเข้ามาตลอดไหมคะ
ใช่ก็มีเข้าตลอด บางทีถ้าอยากได้สวยกว่านี้ก็ให้ลูกค้าติดต่อทางไลน์ไว้ครับ เดี๋ยวผมไปดูของให้แล้วก็ถ้าเจอสวยผมก็ถ่ายรูปส่งให้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ไม่ไม่ตอบก็แสดงว่าของยังไม่มานะครับ
ยังไม่มา
ใช่ครับ
<laughs> เบอร์ที่สามารถโทรแล้วก็ add ไลน์กันได้ก็คือเบอร์
add ไลน์โทรนะครับ ได้เบอร์ศูนย์เก้าหก เก้าสองห้า หนึ่งแปดหนึ่งห้า
ค่ะ ก็ทักกันทางไลน์ได้
โทรโทรได้ไลน์ได้ครับ
ค่ะ ก็สั่งจองกันได้นะ
สั่งจองได้ครับ
ค่ะ ร้านเปิดวัน
ร้านเปิด ผมมาเปิดทำความสะอาดเริ่มตั้งแต่วันพุธ เริ่มขายก็ประมาณวันวันพฤหัสวันศุกร์นี่คือเปิดหลังเที่ยง
ค่ะ
ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นครับ
ค่ะ เขาก็อยู่ด้วยกันได้นะ
ได้ครับ อยู่ด้วยกันได้
ค่ะ
อันนี้กระจอกชวาครับ นกโตเต็มวัย
ค่ะ
อันนี้เป็นสี silver สีเทานะครับ
อ๋อ เหลือแต่สี silver เนาะ สีเทา
ใช่ ตัวผู้ปากปากสีจะเข้ม ตัวเมียปากสีจะจืด
ค่ะ โห วันนี้ไม่เจอดำ ไม่เจอขาว
ไม่ไม่มีครับ ใช่ครับ
ไม่เจอน้ำตาล
ไม่มีครับ
ค่ะ แล้วราคาเขาจะเท่ากันไหม
เอ่อของผมอ่ะก็พยายามจะอยากจะขายให้เท่ากันยกเว้นสีดำอย่างเดียวคือที่ถูกกว่า
ค่ะ อ่า
แต่เป็นสีอื่นก็พยายามจะให้ขายราคาเท่ากัน
ค่ะ
แต่ร้านอื่นผมไม่รู้นะครับ ผมขายแต่ราคานี้
ค่ะ
อย่างผมขายเนี่ยสีเทาเนี่ยผมขายตัวละสองร้อยบาทครับ
ค่ะ
ใช่จะเป็นจะเป็นนกโต
ยังมีเข้ามาตลอดนะคะ
ก็ช่วงนี้จะขาดขาดไปหน่อยครับ
อ๋อ จะขาดขาดบ้าง
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็พยายามหามาถ้ามีก็รับลูกค้าเสนอมาแล้วก็ถ้ามีราคาได้กันก็เอามาติดหน้าร้านไว้ครับ
ค่ะ
อันนี้นกเขาไดมอนด์ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสีเทา นี้ก็มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย วิธีสังเกตตัวผู้ตัวเมียก็ให้ดูที่ขอบตาครับ
เขาไดมอนด์ ค่ะ
ถ้าขอบตาหนาใหญ่ๆอันนั้นคือตัวผู้
ค่ะ
ถ้าขอบตาบางๆตัวเมียครับ
ค่ะ
นี่นกโตครับ อันนี้อยู่ตัวละร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะ เป็นนกโตตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
ไข่หรือยังคะเนี่ย
เริ่มแล้วครับ
อ๋อ เริ่มจะไข่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ เขาไดมอนด์นี่ก็เหมือนมีตลอดเหมือนกันนะพี่
มีครับมีตลอด ตอนนี้ก็ที่ร้านมีสามสี
ค่ะ
มีสีดำ สีน้ำตาล แล้วก็สีเทาครับ
อ๋อ แล้วราคาต่างกันไหม
ขายขายเท่ากันเลยครับ
ขายเท่ากัน
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ แพรี่ด็อก ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นชุดที่สามของปีละ
โอ้ มาชุดที่สามแล้วครั้งนั้นเรามาเป็นชุดแรกเลยนะใช่ไหม
ใช่ นั่นอันนั้นชุดแรกครับ
อ่า อันนี้ไม่เป็นเป็นชุดที่สาม
อันนี้มาชุดที่สาม
ค่ะ
ก็ยังเชื่องเหมือนเด
โอิ
ม นี่
้
นี่เล่นได้ครับ
<laughs>
นี่ครับ
อุ้ยดูฟันสิ
นี่ โชว์หน่อย โชว์ฟันหน่อย
โชว์ฟันหน่อยยิ้มหน่อย
อันนี้ต้องเป็นพรีเซนเตอร์คอเกตละ ฟันขาวเนี่ย
<laughs> ฟันขาว
ใช่
<laughs> ยาสีฟันต้องเข้าแล้วเนี่ยน้องตัวเนี้ย
ยาสีฟันต้องเข้าแล้วนะ
<laughs> อายุเท่าไหร่นะ
เชื่องครับ อันนี้ไซส์นี้ก็มาสองเดือนครับ
สองเดือนยังเชื่องนะ
เชื่องครับ
ค่ะ
เชื่องทั้งคู่
อันนี้เพศผู้เพศเมียหรือไงคะเนี่ย
อันนี้ตัวเมียทั้งคู่ครับ
อ๋อตัวเมียทั้งคู่
ใช่
โอ้เล่นกัน
เนี่ยเล่นกันเล่นกัน
นะยังเชื่อง
มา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  มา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 
<laughs> เข้าใส่กันเลย
มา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 
โอ้ยังเชื่องนะ
เชื่องครับ
ค่ะ อันนี้เราก็ส่งต่างจังหวัดได้เหมือนกัน
ส่งได้ครับ
ค่ะ
ส่งได้ทั่วประเทศครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ผมขายหน้าร้านตัวละหกพันบาทพร้อมอาหารพร้อมสายจูงนะครับ
อ่า อ๋อให้อาหารให้สายจูง
ใช่ครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่เอาอาหารไม่เอาสายจูงก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งให้ฟรีครับ
อ๋อ คุยเลย
ใช่ครับอันนี้เงื่อนไขเนี่ยมาคุยกันครับ
ตีได้ อ่า
เงื่อนไขการการการต่อรองก็มาคุยกัน
ค่ะ ก็ยังสามารถคุยต่อรองกันได้เนาะ
ใช่ ผมพยายามคัดคัดตัวที่เชื่องที่สุดให้
ค่ะ
เนี่ยครับก็จะเล่นได้เลย
แล้วเพศผู้เพศเมียราคาเขาจะต่างกันไหมอ่ะ
ราคาเท่ากันครับ
อ๋อเท่ากัน
ใช่ครับ
โอ้จะออกหาเล่นอย่างเดียวเลย
เนี่ยตัวเมีย อันนี้คือเพศเมีย
ค่ะ
ถ้าเพศผู้ตรงเดือยเนี่ยจะจะขึ้นมาอีกครับ
ค่ะอืม น่าจะมีไปจนถึงอีกเดือนอะไรเนี่ย ได้อีกมาอีกไหม
ปีนี้ปีนี้น่าจะน่าจะมีขายเกือบทั้งปีครับ
อ๋อน่าจะเกือบทั้งปี
แต่ว่า
ได้นะ
ตัวเล็กเนี่ยไซส์เล็กเนี่ยจะหายาก
ค่ะอาจจะต้องเป็นโตขึ้น
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วมันก็ตัวใหญ่ขึ้น
ค่ะโหถ้าถ้าเลี้ยงแล้วโตขึ้นราคาก็จะสูงขึ้นเหมือนกันนะเราถ้ายิ่งเชื่องด้วยนะ
อ่าถ้าโตตัวใหญ่แล้วเชื่อง
อ่า อ่า
ถ้าถ้าลูกค้าต้องการแบบนั้นก็ราคาก็จะแพงกว่าตัวเล็ก
ค่ะ
เพราะว่าเขาได้การแบบว่าเล่นมาแล้วได้ฝึกมาแล้ว
อ่า ขายความเชื่องด้วย
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าอยากให้ซื้อตัวเล็กมากกว่า ไปเล่นเอาเองมันจะรู้สึกผูกพันมากกว่าครับ
อืม ค่ะ <laughs> อันนี้ก็เล่นกันใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่
บันเทิงเลย
แข็งแรงนะครับ
ไม่ยืนโชว์เลยอ่ะ ไหนยังยืนโชว์ให้ดูหน่อยสิลูกยืนโชว์หน่อยโอ้เอา
ยินโชว์หน่อย อืม
อ่ะมามายืนโชว์ข้างบนหน่อยแล้วมาแม่มา อ่ายืนโชว์หน่อย อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อืม
อ่า หมุนได้ไหม <laughs> เอาใหญ่เลย
นี่ครับ ยังไม่ได้ใส่เสื้อให้ครับ มีชุดมายังไม่ได้ใส่เลย
โอ้ ถ้าใส่จะน่ารักกว่านี้อีกนะเนี่ยโอ้ยสนุกเลย
เล่นกันเล่นกันแข็งแรงครับ
ค่ะ
นี่ลูกเต่าซูคาต้าครับ
เดี๋ยว
เป็นเต่าบก
น้องอยู่ไหม
นี่เป็นลูกเขาอยู่นะครับ อายุประมาณหนึ่งเดือนสองเดือน นี่กินอาหารเม็ดได้กินผักได้แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ผมขายหน้าร้านอยู่ตัวละพันสามร้อยบาทครับ
ตัวละหนึ่งพันสามร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
เลือกได้นะครับ
ค่ะ กี่นิ้วเนี่ยตอนนี้
สองนิ้วครับ
สองนิ้ว
ใช่ครับ
เต่าก็ส่งต่างจังหวัดได้เหมือนกันนะ
ส่งได้ครับสบายมากเลยครับ
ค่ะสบายมากเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยหืออือเท่าไหร่เลยนิ่งเลย
ไม่มีเสียงไม่มีร้องไม่มีกลิ่นครับ
<laughs>
เลี้ยงคอนโดได้พอพอตัวเริ่มใหญ่แล้ว
ค่ะ
ไม่อยากเลี้ยงแล้วขายได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย